พระผงสุพรรณราชาเหนือราชาโดยบันทึกใบลานทองของวัดพระศรีรัตนมหาธาตุจังหวัดสุพรรณบุรีสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้นะครับ เป็นพระผงสุพรรณพิมพ์หน้ากลางนะครับ ในไลฟ์นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูพิมพ์ทรงเนื้อหานะครับแล้วก็ในส่วนของ กรรมวิธีการสร้างสภาพความเก่านะครับคราบกุต่างๆผิวพรรณของพระนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับ ที่เพื่อนๆได้ยินได้ฟังมา ว่าพระผงสุพรรณนี้นะครับจะมี รอยประทับ ลายนิ้วมือที่ด้านหลังนะครับเป็นของ พระมหาเถระปิยทัสสศรีสารีบุตรนะครับ จุดสังเกตนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูในคลิปวิดีโอตัวอย่างนี้นะครับว่าตำแหน่งของลายนิ้วมือนั้นมีลักษณะ คล้ายคลึงและก็เหมือนกัน ขนาดไหนนะครับว่ากันว่าหากพบลายนิ้วมือแบบนี้นะครับบนพระผงสุพรรณเมื่อไหร่นะครับ เป็นพระแท้แน่นอน 100% นะครับและในไลฟ์สดของพระเครื่องเมืองชัยนาทนี้นะครับ จะชี้ให้เพื่อนๆเห็นว่าลักษณะของลายนิ้วมือด้านหลังนั้นมีลักษณะเป็นอย่างไรนะครับเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับว่า รูปภาพที่คัดเลือกวันนี้รวมถึงพระองค์จริงนะครับได้ถ่ายไว้นะครับด้านหลังที่เป็นลายนิ้วมือนะครับมีความชัดเจนนะครับเป็นลายนิ้วมือเดียวกันของพระมหาเถระปิยทัสสศรีสารีบุตรนะครับ แห่งเมืองสุพรรณนะครับ พระผงสุพรรณนะครับสุดยอดพระเบญจภาคีนะครับ ของเมืองสุพรรณเป็นพระกรุเนื้อดินนะครับสวัสดีครับและพบกันนะครับ